สวัสดีครับ พบกับสรุปซุยๆอีกแล้วนะครับ และวันนี้ครับผมมีเทคนิคการกินไวน์ให้กินไวน์ยังไงนะครับ ให้มันอร่อยยิ่งขึ้นทำให้กลมกล่อมยิ่งขึ้น แล้วก็หอมมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการใช้ decanter นั่นเอง เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าปกติเนี่ยเวลาเขากินไวน์เนี่ยทำไมเขาจะต้องเอาไวน์เนี่ยมาหมุนหมุนในแก้ว นั่นก็เพื่อต้องการให้เกิดการ aeration นะครับพูดง่ายๆคือเป็นปฏิกิริยาที่จะทำให้อากาศกับไวน์นั้นน่ะมาทำปฏิกิริยากัน ไม่ว่าไวน์ยี่ห้อแพงไวน์ยี่ห้อถูกเนี่ยเขาจะโดนซีลมานะครับแล้วเขาก็จะอยู่ในเนี้ยเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีการทำปฏิกิริยากับอากาศเลยนะครับเมื่อเขาเปิดขวดออกมาครั้งแรกเนี่ย ไวน์เนี่ยเขาเรียกว่าไวน์มันยังหลับไหลอยู่นะครับเราก็ต้องปลุกไวน์ให้มันตื่นขึ้น วิธีการทำมันก็มีหลาย ๆ แบบนะครับ ก็คือหลาย ๆ ท่านก็จะเทใส่แก้วแล้วก็หมุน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 นะครับ หรือว่าบางท่านก็จะใช้วิธีการที่เรียกได้ว่าเท่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือการใช้ decanter นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาโชว์ในคลิปนี้แหละครับว่ามันใช้ยังไงนะครับ โดย decanter ที่ผมเลือกใช้วันนี้นะครับ จะมาจากยี่ห้อ Levare นะครับ ซึ่งเป็น decanter ที่แบบมีความพิเศษมากๆ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันเท่ยังไง ในส่วนไวน์ที่ควรจะต้องมาทำการใส่ decanter เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นไวน์ประเภทที่มันแบบค่อนข้างจะ heavy หน่อย ไม่ว่าจะเป็นพวก Cabernet Sauvignon พวกนี้มันจะแบบค่อนข้างแรงแล้วก็เข้มข้นใช่ไหมครับ ในส่วนไวน์ชนิดเดียวที่ผมมองว่าไม่ได้มีประโยชน์กับการทำ aeration หรือใส่ decanter เนี่ยก็คือพวกไวน์ประเภทแชมเปญครับ เพราะว่าไวน์ประเภทแชมเปญเนี่ยมันจะมีความซ่าของไวน์ใช่ไหมครับ แล้วพอมันมีการมาทิ้งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวพวกอากาศความซ่าเนี่ยมันก็จะออกไป มันก็จะอาจจะไม่อร่อยเท่าเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่แนะนำให้นำมาใส่พวก decanter ก็คือเป็นพวกไวน์แชมเปญนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่าครับว่าถ้าเราจะทำการ decant ไวน์เนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็คือเปิดไวน์ก่อนนะครับ เปิดไวน์ก่อน หลังจากที่เราเปิดไวน์แล้วนะครับ เราก็นำไวน์นะครับมารินใส่ตัว decanter ได้เลยนะครับ ซึ่ง decanter เนี่ยจริงๆมันมีหลายรูปทรงนะ แต่ผมเห็นรูปทรงที่แบบคนนิยมที่สุดอะก็คือรูปทรงนี้แหละ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็วางง่ายแล้วก็แบบดูแบบแข็งแรงที่สุดแล้วครับ บางบางอันเนี่ยมันจะแบบทรงแปลกๆสูงๆเลย แต่อันนั้นก็จะดูแบบอาจจะแบบไม่ค่อยมั่นคงบ้างในบางทีนะครับ อันเนี้ยมันแบบค่อนข้างมั่นคงแล้วก็สวยงามนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ตัว Decanter เนี่ยมันจะกว้างที่สุด การการรินไวน์นะครับก็ขอให้รินไวน์มาถึงจุดๆนั้นนะครับ วิธีการรินนะครับก็โดยรินไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็พยายามมองตรงประมาณเอ่อคอขวดของตัวไวน์นะครับว่าเขามีพวกตะกงตะกอนไวน์หรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยก็คือให้หยุดรินนะครับแล้วก็ให้ตั้งไวน์เนี่ย เก้าสิบ องศาเพื่อให้ตะกอนเนี่ยมันไหลลงไปนะครับแล้วค่อยรินใหม่นะครับแต่ไวน์ที่ผมมาใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นไวน์ยุคใหม่แล้วนะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือมันจะไม่ค่อยมีพวกตะกงตะกอนอะไรหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นไวน์ยุคเก่าๆเนี่ยมันจะมีพวกตะกงตะกอนอะไรค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเจอก็หยุดรินนะครับ แล้วก็ค่อยรินใหม่นะครับสำหรับบางคนเนี่ยเขาจะเอาไฟส่องตรงคอขวดของตัวไวน์ด้วยซ้ำเพื่อจะได้ให้เห็นได้ชัดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ผมรินไปประมาณจุดที่กว้างที่สุดของตัว decanter แล้วนะครับ ก็มาวางบนเครื่องนี้ครับ นี่คือความพิเศษของ r e v e r e ครับ ซึ่งพอเรากดปุ่ม ตัวเครื่องมันจะหมุนเองครับ ซึ่งอันนี้คือความแบบเท่มากๆ เขาเคลมว่ามันจะทำให้การ aeration เนี่ยนะครับ มันเร็วขึ้นถึง สอง เท่าด้วยกัน พูดง่ายๆคือเราจะสามารถกินไวน์ให้อร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยเวลาที่ลดลงนะครับ แล้วก็ process ปกติเนี่ยเขาจะหมุนๆแบบนี้นะครับ ประมาณ ห้า นาทีก็สามารถกินไวน์ให้อร่อยมากยิ่งขึ้นได้แล้ว
A few moments later.
โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ ห้า นาทีนะครับ เครื่องก็จะมีเสียงบอกตืดๆตืดๆนะครับ ก็ทำการยกตัว decanter นะครับออกจากตัวเครื่องได้เลยนะครับ เครื่องอ่ะก็จะหยุดเอง ถ้าสมมุติว่าเราแบบไม่ได้ถึง ห้า นาทีเนี่ยแล้วเรายกออกเนี่ย ตัวเครื่องก็จะหยุดเองด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะมารินใส่แก้วนะครับ แล้วก็เป็นไวน์ที่พร้อมดื่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นไวน์ที่หอมอร่อย ในพริบตาคู่ครัวรสดีนะครับ ครับนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมขอมาแชร์ให้กับเพื่อนๆละกันนะครับ ในส่วนของตัว Decanter r e v e r e นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปดูใน Facebook เขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ราคาทั้งหมดนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณสัก สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะครบเซตเลยนะครับ มีทั้งตัว Decanter แล้วก็ตัวหมุนๆให้ด้วย ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบอยากจะซื้อของให้ผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าซื้อให้เป็นรางวัลของเราในช่วงสิ้นปีนี้หรือเทศกาลใดๆเนี่ยก็สามารถซื้อ l e v e r e ไปฝากผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับ เพราะมันดูแบบดูดีแล้วก็มีความ classy มากๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ